เทพ2.com เติมเกมแบบคุ้มๆ ราคาพิเศษ สะดวกรวดเร็วปลอดภัย พร้อมทั้งได้สนับสนุนช่อง JayMeander ไปในตัว ลิงก์อยู่บนจอและ description นะครับ
เจอ ADK อันนี้เจอ Monster X กับ piggysek อ๋อ นี่เขารวมประมาณครึ่งหนึ่ง อันนี้ก็จะเท่าใบขวัญแล้วนะครับ ทำบวก12ทั้งตัวละ piggysek แล้วมี Monster X ด้วยนะ อันนี้น่าจะหนักอยู่ ไม่รู้สู้ได้เปล่า ถ้าจะเอาง่ายสุดเจยิงโชกุนน่าจะชิวสุดแล้วมั้ง <laughs> ในตี้ เฮ้ยแหลกแป๊บนึง เฮ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้ใช่ Monster X ตัวจริงปะ ใช่เหรอมั้ง บางทีแบบเขามีแบบบางตัวละครเปลี่ยนชื่อมาคล้ายๆเจไม่แน่ใจ เดี๋ยวดู stat ตอนจบรอบนี้ แต่น่าจะใช่มั้งยิงไม่ลง อันนี้ของตัวจูเนบิโกะเขาเป็นสมุดด้วยปะเจไม่แน่ใจ เดี๋ยวดูแป๊บนึง เดี๋ยวจบรอบนี้ขอดูแป๊บหนึ่ง damage 300ไม่ใช่ดิ32ล้านตัวใบขวัญ50ล้านตัว J 9ล้าน เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่ง ว่า Monster X อันนี้ตัวจริงหรือเปล่า เจจำ stat เขาไม่ได้อะ น่าจะตัวจริงมั้งเพราะว่าเนี่ยของ PVP ครบแล้วก็เป็นเพื่อนกับ piggysek ใช่ปะ แล้วจุนเนบิโกะตะกี้เป็นสมุดหรือเป็นอะไรเอาดูไม่ทันดิ สมุดหรือคาถานะ ถ้าสมุดปกติเดี๋ยวนี้มันเล่นได้เพราะมันจะชุบเร็วใช่ไหม ต้องดูจากที่เขาใส่ปะ มองไม่เห็นว่ะสมุดแหละมั้ง มี ADK ด้วย เจปิด damage ได้ไหมเดี๋ยวเราดู damage อยากดู damage ใบขวัญดูตอนรวมได้ไหมครับเพราะว่าเปิดอันนี้มัน lag ๆยังไม่รู้อะ โทษทีตะกี้เจไปปรับ setting มานิดนึงครับ เฮ้ยโอ้โหนี่ไงเจโดนเข้าไปละ มหาเวทดูดดาว แรงนะ The New ใบขวัญใช่ปะ ตัว piggysek นี่คือตอนนี้แบบใบขวัญโมเดลเลยครับแบบของคล้ายๆกัน อาจจะขั้นน้อยกว่านิดนิดเดียวแบบกำลังไล่ตามมาอยู่ <laughs> โดนเฉียวเวทโคตรแรง ตัวพาออกอยู่นี่ ใช่ตัวนี้เป็นสมุดอ้าวเวรกรรมโดนตี จอดำเลยว่ะโดนเฉียวเวทเข้าไปล่วง ไม่แน่ใจว่ามันคือวงเวทใครเฮ้ยจะโดนไอ้นี่ว่ะโดนแป๊บตัวจับ เฮ้ยติดเอ้าเจลืมกดพานาเซีย sorry แรงแรงแรงถอยก่อน คือแบบพอตี้เรามีวีด้วยมันก็จะไม่แน่ใจว่าเอ้ยนี่วงใบขวัญหรือว่าวง piggysek ต้องพยายามอย่าให้โดนสักวงใช่ไหม เรียบร้อยโดนชิ่งมาล่วงอีก เฮ้ยหรือเขา1-1กันอยู่ปะเนี่ยเรายืนดูเฉยๆไหม เนี่ยเหมือนเขาซัดกันอยู่เนี่ยสองคน ยืนดูเฉยๆแล้ว เอาว่ะ อ้าวเขาไปยิงตัวอื่นแล้วอ่ะ มหาจอมเวทสองคนบวกกันอยู่ แล้ว skill ใช้เหมือนกันปะกัดหลอดเชน นั่งดูแล้ว อ้าวอันนี้เขายอมแล้วว่าเขาไม่เวทแล้วอ๋อเวทแล้ว ตะกี้ติดใบ คือ meta นี้ตัวเวทมันน่าจะ OP กว่าจริงๆนะเพราะว่า แบบตัว piggysek กับตัว Monster X มันก็12ทั้งคู่ไส้ในเต็มทั้งคู่ใช่ไหม แต่ว่ามันก็ดูเดือดกว่า แล้ว skill มัน AOE ด้วยไง เฮ้ยจะโดน monster สาบ เจเอเนี่ยแหละครับที่กำลังจะตายไม่ใช่จูนิเบโกะ171 ล้านกับ121 ล้าน120 ล้าน
วิ่งไปอย่างพรุ่งนี้ ไม่ว่าที่ที่ไปลับลายาวนาน และแห่งที่ปูดเหยียบลงไป ทุกเรื่องราวจะช่วยให้เรามุ่งก้าวเดินไป You gotta face the world.